อืม
หนึ่งคนเดียวก็มือเก่า
เออ เรือ กำลังข้ามน้ำ
แมลงนี่จะผัดกะเพรา ผีคือรัดขาไม้ <laughs> ผีขอระภูมิ
ยังวะ
นี่ว่าละมี
ให้ ผู้นั่งน่ะหายใจหน่อยใจใหญ่อยู่ได้น่ะ
เดี๋ยวก็มวนเด้อนี่มาแค่ผู้หลาย
มีตัวอาหารเลี้ยงหลานจ้ะ
คนโมยานที่ตรงตรงนั้นน้องพูดนั่น
เอาผู้ดอกไม้นอน
อืมน้องหูยานได้ของเขามันยาน
อืม
เอ้ยสูสีโสม
เสียบเข้าถือคู่มัน
สูสีโสม
มาหอดปลาแล้วพี่น้องหนักหลายยางแซวเลยมือนี่ คุณ กำลังยางหลัดเขาหาปลาไผ่ ไปตะมวนบ่พี่น้องมาลุ่นน้ำปลาควรเด้อพี่น้องเอ้ย คุณ เป็นยังป้าควรสิบ่มาสุมือ ยางเศร้าอยู่นี่ มาหอดปลาแล้วก็แตกกันไปทั่วทิศทั่วแดนพี่น้องไปคนละทิศละทาง นั่งจ้องห้องไผ่ห้องมัน ไปโอ้ยอันนั้นอ้าว ก้มแต่ใดพี่น้องกำลังมา อืม โอเคเลยหน่อยๆว่าท่านหมานดอกพี่น้องมือนี้ว่าท่านหมานแต่ว่าได้ยินเสียงหมูเพิ่นอยู่ได้บักอื้อได้ เออหัวงามหัวงามมันมันได้สองสามหัวล่ะ ลุ่นลุ่นซอยกันพี่น้องกำลังมา แล้วก็ตาไม้มาสิมันอีกบ่มื้อนี้เมื่อวานได้สี่หาโลนึงพี่น้องเอ้ย พี่มาเอาเตาน้ำเขาพี่ เออ มาเอาเตากับเขานี่เตาเตา เท่านั้นแล้วหอบออกมา เออ มีแต่ไข่ตัวนี้ <laughs> มีแต่ไข่จ้าไข่โอ้คุมนั่นก็ว่าเตาว่าเตาอยู่พุ่น เอาผมนี่เอาไข่ไปก่อน อืมดึงออกมาดึงออกมาอยู่พี่น้อง ตากองคุดพี่น้อง ถ่าทายหมูบ่ได้ทายง่าย คุดไปเรื่อยๆพอหัวไปเรื่อยๆ อืม <laughs> หัวมันคือกิ่วแต่ <laughs> คุมลุมคุมลุม เสียงทางผุนก็ห้องไหวไหวอยู่ผุน งัดมันหัวใหญ่อยู่ได้สิพาไปเบิง บุปลาพาดงมาเสียงผุนห้องไหวไหวเลยนำเพิ่นมาเบิง
สถานที่เลยนี่
โอ้ขึ้นโนขึ้นโนพี่น้อง
อยู่ได้บ่ท่านโผล่มา
ไหนเต่ามาหรือยังเต่า
มีเต่าจ้ะ
โอ้โหเต่าจะเต่าพี่น้อง <laughs> เฮ้ยเบิ่งเต่าเนี่ยนี่ ย่าแม่มันย่าแม่มัน เบิ่ง นอนคุโลกิเลอยู่พี่น้องยะ อืม สถานที่มันตัวโนดินกระผุน้ำนี่ นี่
หัวค่ะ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 
พี่น้องเอ้ย พุ่นหัวพี่น้อง
หัวทั้งนั้นเลยค่ะ
หัวทางนั้นเลยค่ะพี่น้องว่าสัน
มึงหัวเน่าเนี่ยนี่ นี่เน่าเน่านี่หัวเพิ่นเน่านี่นี่เห็นบ่นี่
อืมหัวมันสากหลากสีหลีกป้าอุ้ยมีแต่อึงลึงอิงลิงพี่น้องเอ้ย
เป็นเครือค่ะนี่เครือค่ะ
ป๊าด
นุ่นเครือค่ะ
โอ้ยเต็มเลย
กลุ่มเดียวค่ะ
ผมเดียวมือนี่เมดมือบ่ได้ไปใส่ดอกยาย อุ้ยตัวไผ่ผู้บนยะพี่น้อง งัดขึ้นมาให้เบิ่งแน่
ยกยังไงเจ้ายกยังไงจะยกได้บ่บ่หูได้
งัดมาให้เบิ่งแน่ป่าเอ้ย
มันก็จริงไปอีกแล้วเห็นไหมเนี่ยจริงนะมาหาจริงก็จริงมันหลายจริงบวกกันกลาง
เออ ทางทางนี่เป็นมันมนทางยายโฮมเป็นมันยาว
โอ้ของเราเนี่ยจี
ว่าของเรานอนอุลุดอีลิด
เฮ้ย
ยาวเอาขึ้นย่างเท่านั้น โอ้ไปเบิ่งเท่านั้นก่อน
จะถอนก่อน
เอ้ยลากขึ้นมาจากขุมมึงหนึ่งพี่น้องยะ อืมมีแต่คนขุดมันหมัน
อืมนอน
อืมแต่เสียดายหัวมันใหญ่มันเน่า
อ้อมพักจ้ะ นี่ยายควรกูเต็มเต็มนี่มันจะเครื่องมัน
ฮะ อืมเดี๋ยวออกจากหันก่อนนะสิมา เครื่องมันเป็นผืดๆคือกันทั้งผุน ผืดจังสิวะ
ขึ้นนี่ยังไงนี่
กำลังงัด มันซับขวัญคนได้ยายมันสิหักเออนะว้าย
หักหักดอกอุ้ยตั้งเทิงนี้ยังกลัววาวเพียง
โอ้ย นั่นเด้ ไปซับถือเครื่องๆแม่เอ้ยหัวหนึ่ง
ว้าย นี่ ตั้งหากแม่มึงกู
อืม อืมเสียดายดิ
โตมาเนี่ย
โอ้ยแม่
ก็หลายเครือมันมาเรียนมาบวกกันก็ทางมันยุม
กูก้อยรุด อืมบุญญาดกันอยู่พี่น้องมีแต่หัวใหญ่ๆ มึงหัวมันเรา ปาดอุลูอีหลีจ้ะ ทุกทางเราได้เข่าผงมึงนอนอึงลิงอิงลิงในหูผงนั่น
ว้ายมันไปถืออยู่ที่แม่กูเอ้ยสังยัง
คอยคอยคอย
โอ้ยในที่เราชอบตกตัว
อืม ก็สิเอาบะอื้อน้ำเขาคอย เตา
หัวไปโหมันเปลี่ยนชื่อให้ล้วนนี่นี่
มีแต่เตา เออเอาตัวนั้นออกมาบ้าเอ้ยงัดออกงัดออกพี่น้องเอ้ยบาน นี่นี่ตัวนี้ ตัวนี้ไปเสียวเอาดากออกมานี่
ก็เห็นเนาะ
ตู้โคโรเนี่ยก็มันไม่หมด
นี่ แมน
นี่ก็มันนี่ก็มันนี่นี่นี่
เออ นั่นก็มันว่าคือนั่น
ตกผงเห็นบ่
อืมมันตกผงมันผูพอดี
อืมกับมันลม เห็นบ่ต้นจริงเข้าไปบ่ลื่นๆเห็นบ่คุณ
เออ ทางเฮามันบ่ทันได้เป็นโนเป็นจังสีดอก
อืม
โอ้ยงัดออกมาแล้ว อืม
โอ้ยพอแม่กูไอ้เบิ่งเน่ายะตัวนี้หัวเก่า
ว่า
เน่าลื่นๆ
ปาดพี่น้องเอ้ย งัดมวนหาย งัดเอางัดเอางัดเอา มวนหายมวนหึ้นอีหลีจ้ะนี่ อืมเจ้าทางโต้ไผ่ผู
อืมนี่ก็ทับยางง่าย
เจ้าทางเรางัดออกงัดออกเอามีตัดยายมีตัด กำลังเตรียมสถานที่พี่น้อง สิเอาหัวมันใหญ่มาให้พี่น้องเบิ่ง
กำลังตกผง
กำลังตกผง มื้อนี้ไม่ใหญ่สีเลาะไปหอดใส่บุเดี๋ยวเราสิเอาหัวมันใหญ่มาให้เบิ่งบ่มื้อนี้ เมื่อวานเราบ่ค่อยมันไม่ใหญ่โฮมได้มันกว่า ไม่ใหญ่โฮมหล่นตามีแต่บักเสียขันลานเต็มตาเลยหลุดเมื่อวาน ถ้าเบิ่งมื้อนี้มีสี
ไม่ใช่ล้วนมันมาเนี่ย
มีใหญ่ล้วนก็ได้แน่ มีใหญ่ล้วนก็ได้หลายกว่ามีโฮมจักน้อยตอนนี้แต่ตอนแรกบ่ฮู้เด้อมีโฮมลำหนา
นี่ห้องมันได้อันนี้
ระวังหัวในเด้ออย่างงัดมาง่ายเด้อโอ้ยบางยาอีพอยแม่เอ้
โคตรเอ้
ยหัวมัน
ยเดี๋ยวโฮม
งัดเสียมแบบสั่น
อุ้ย
งั้นจะสิว่าเฮากูจะหอนอยู่นะบ่ได้งามกูตัวดอกหัวมันเฮาจะหวังดอกเรื่องงาม
อื ม
โอ้ยแม่มึงไม่กล่าวว่าเว้ย
งามปานนี้แหละ อืม ค่อยค่อยค่อยแคะค่อยแคะ ปุ่นนอนอึงนึงลีปุ่น
อืม
ปาดกุยลุยออกมาแล้วพี่น้อง อืม
หัวนั่นเนาะ เดี๋ยว
กูลูคิรียะ
กากวากพูดไหม
อืม
ก็มันเป็นปุ่มอยู่ในเงามันขึ้นเทิงๆเนาะเอา
อืม เป็นผงเนาะอืม
กินแล้วไม่ใช่อยู่นี่
เบิ่งหัวหัวมัน ยังไม่ทันเมดได้พี่น้องนี่
มันมาแล้วอันนี้ขอมาควร
เงาเดียวได้นี่
ขอพันใหม่นะ
พี่น้อง อืม ดูทางไหนโนมัน กลบางอย่างดี สองหัวก็สามหัว
ว้ายตอนนี้ละ
อืม อืม เป็นไปโคตรอยู่ ซับออกมา อืมซับ อยู่น้ำผงหนึ่งสิหลายอยู่ จังคอยลุ้นกันจ้าพี่น้องเดี๋ยวสิพามาลุ้นใหม่
ก็คืออยู่นี่เด้เชื่อวัน
เออ เอ้ยหัวมันตัวนี้แล้ววะเราไปจกเอาหัวมันถือหัวมัน อืม
ออกได้ไหมเนี่ย
เอ้ยหยัดจูรูพี่น้องเอ้ยหยัดบัง เบิ่งหัวมันเห็น หัวยางไง แต่หัวงามๆเลยพี่น้อง อืม เอ้ยนี่หัวเจ้านี่ โคโลคิรีเพิ่นยะเอ้ยมีโหมเราเห็นคนหมัน อืม อืม อืมหัวโคโลคิรีพี่น้องเอ้ย ปุ่นเต็มผงเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยโอ้ยเหี่ยวเอาไปนั่นเถอะ
มีแต่ควายพญาศักดิ์นะ
อยู่ห้วยเหี่ยวนะ เอ้ยเนาะ ลมเข็มเล็มพี่น้องหัวใหญ่หัวหน่อยสลับกันกล้องอยู่ในเงาใหม่ กำลังลงหัวลายหัวอยู่ มือนี้มันอยู่ เกือบเต็มตาแล้วพี่น้อง ยังมาท่านในเบิ้งห้องหมูเพิ่น เพราะเพิ่นได้หลายได้น้อยปานใด เจ้าของก็คือแน่อยู่ สองคนกับลูก เกือบเต็มตาแล้ว คือแน่อยู่ เนาะพี่น้องหัวงามอยู่ คอยลุ้นกันเด้อจ้าคอยลุ้นกันเด้อจ้าเห็นบ่ เออมาอีกแล้ว อืมมีแต่หัวรุ่นอย่างสิเนาะพี่น้องใหญ่แน่หน่อยแน่ พัดกันเปลี่ยนเปลี่ยนกันขุดกับลูก
อืม หัวเน่าแม่หัวอย่างใหญ่
อยากขุดน้ำเขาน้ำเนียนนะ โอ้ยผู้จ้ามก็จ้ามอยู่ทางคนมันไง กำลังล้อมเอาหัวพี่น้อง เนี่ยบ่ค่อยเห็นดอกมันอยู่ใน ผู้จ้ามก็ ผู้เตาง่อยเตาง่อยทางผุนก็มีลองเพลงหาหามันหัวคือเตาง่อย โอ้บ่ทองของเอาปุ่นพระบาหมอหนึ่ง คือกันเมิดหัวเหี่ยวเหี่ยว ใส่หัวมันเนี่ยหากับเห็นได้ยินมันเหลื่อมตา เหลื่อมตาเหลื่อมตา มือแตกมือเตียนมือพี่น้องเลย น้ำไผ่เกาะ <laughs> หัวแต่น้ำหัวมัน เอ้ยลงอีกแล้วพี่น้องสองสามหัว นอนก็โลเคเล่อยู่นั่นน่ะ ลุ่นกัดจ้ะพี่น้อง อืม เห็นบ่พี่น้องเห็นหัวมันบ่ นี่เงาไฟมันมันกับผู้คันบ่ผู้นี่เอาบ่ได้ อุ้ยเห็นหัวเบิกหมดละติซับหนึ่ง ดี นี่ ในพุดบ่ เดี๋ยวข้าไม่หัดอยู่
ยังไปผุนเลย ว่าแต่สุดแล้ว ดาก
อุ้ย ถากดากข้างมันเถอะ
มันเกาะอันนั้นไม่หักไหม เป็นอย่างนั้นละ
หัวกระโปรงงามๆนะจ้านี่เนาะ ดุนต่อ สิได้ยังอยู่สองสามหัวผลมั่งคือ โอ้ยสับเบิด หัวพองามๆสับแต่เสียดายเนาะ